สวัสดี สมาชิก ช่อง SPK ทุกท่านนะครับ พอดีปีนี้ งานดนตรีไม่ค่อยบูมนะครับ เลย เปลี่ยนทางหากินดีกว่า <laughs> ครับ ก็เป็น คูโบต้า DC 70 พัทนะครับ เอามาเมื่อวันจันทร์นะครับ ตอนเที่ยง นะครับ ก็เตรียมจะลงแล้วครับ ตอนนี้รอแค่ข้าวเหลืองนะครับ ก็ หยอดน้ำมันอัดจระบีแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันครับ คันนี้อยู่ พิกัดอำเภอ กันทรารมนะครับ มีงานเรียกใช้ได้ครับ นี่นะครับเป็น DC 70 พัดนะครับ คันสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายของศูนย์นี้นะครับ คันสุดท้ายของศูนย์นี้เลย รถไถผมก็ คันสุดท้ายของเราเจริญเหมือนกันครับ L47 SP นะครับ คันสุดท้ายเหมือนกันครับ รถเกี่ยวก็ได้คันสุดท้ายเหมือนกันครับ คันสุดท้ายแล้วครับของ ล็อตนี้นะครับ หมดแล้ว <laughs> ส่งผมไปคันสุดท้ายเลย ก็ โดยรวมนะครับ ผมเคยขับ DC 60 แล้วก็ DC 95 DC 105X มาแล้วนะครับ แต่ เนื่องด้วยว่า ธรรมดาแหละครับ มือปืนรับจ้าง ก็ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เราไปขับ ให้เขาได้1 ปี พอเขามีญาติที่พอจะหัดขับได้เขาก็มาหัดขับครับ ผมไม่ซีเรียส แต่อันนี้คือรถ ที่บ้านแฟนนะครับ รถพ่อตาซื้อนะครับ ซื้อให้เลยครับ ปีนี้ไม่ต้องไปรับจ้างขับไม่ต้องไปเป็นมือปืนรับจ้างนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นมาดูข้างบนนะครับ ก็ ในส่วนนี้ก็ดาวมา 200,000 นะครับ ดาว 200,000 งวดปีละ 200,000 เหมือนกันครับ5 ปีนะครับ5 ปีงวดเดือน ละ 3,000 ครับ ก็นี่เป็นข้างบนนะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูหน้าปัดนะครับ ก็รถยังไม่ได้ลงทำงานนะครับ เพิ่งเอามาจอดเมื่อวันจันทร์นี่แหละนี่เองครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่มีงานนะครับ เอาไว้ให้ ตอนนี้กำลังปั้นน้องชายหัดขับอยู่ นี่นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์นานมันก็จะมีสัญญาณเตือนแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับใคร เขตไหนที่ยังไม่มีรถนะครับ ยังไม่มีรถต้องการซื้อก็ ผมว่ามันบางคนบอกเขาที่เขาเคยเล่นแล้วเขาบริหารไม่ได้เขาบอกได้ไม่คุ้มเสียครับ สำหรับผมคนที่เคยเป็นมือปืนรับจ้าง ขับรถคนอื่นมาถ้ามันได้ไม่คุ้มเสียจริงๆเจ้าของรถ ที่ผมขับมาเขาคงขายไปหมดแล้วครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ทุกคันนะครับทุกคันที่เคยขับ ยังอยู่นะครับ ก็ปีนี้ลองดูครับว่าเป็นรถ ตัวเองจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับเขต จังหวัด Sisaket อำเภอกันทรารมนะครับ สามารถวิ่งไปลงให้ได้ นะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีงานครับใครอยากประเดิมได้ครับ งานดนตรีก็รับเหมือนเดิมนะครับแต่รับน้อยลงเพราะว่า ข้อมือยัง ฝ่ามือยังไม่หายดีนะครับ ช่วงนี้ น่าจะเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีครับน่าจะใช้การได้นะครับ ตอนนี้ก็ หากินทางนี้ไปก่อนนะครับที่บ้านก็เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงห่านครับอาจจะหนวกหูบ้างนะครับเพราะว่ามีห่าน อยู่คู่หนึ่งนะครับ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านครับ เสียงดังครับเห็นอะไรไม่ได้นะครับร้องอย่างเดียว ก็รถสีก็ยังรับสีข้าวอยู่นะครับ ยังรับเหมือนเดิมนะครับรถเกี่ยวก็เกี่ยวไปครับรถสีก็สีไป ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับยังไงก็ ช่วย เชียร์ไปเรื่อยๆนะครับผม จะขยับขยายให้ดูเรื่อยๆนะครับ จะไม่หยุดอยู่กับที่ครับ ครับขอบคุณมากครับผมคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับพอดี เดี๋ยวต้องไปธุระก่อนเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีตอนลงเกี่ยวนะครับผม